ถ้าเพื่อนๆต้องการรวมภาพหลายๆภาพลงไปใน1ภาพเพื่อจะเอาไปส่งต่อกับเพื่อนๆโดยไม่มีลายน้ำวันนี้ผมมี3แอปมาแนะนำครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับกลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือให้คุ้มค่าอีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเอาหลายๆรูปนะครับมารวมกันอยู่ในรูปเดียวนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปที่ผมจะมาเอารวบรวมนี้เป็นแอปที่ผมใช้เป็นประจำนะครับถ้าเพื่อนๆใช้แอปอื่นที่สามารถทำงานได้ง่ายรวดเร็วและไม่มีลายน้ำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับแอปแรกที่ผมจะแนะนำนะครับมีชื่อว่า picsart นะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยแล้วนะครับ และแอปที่2นะครับมีชื่อว่า meitu นะครับถ้าผมออกเสียงไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแอปที่3ครับ line Camera นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปแนะนำแอปที่1กันก่อนเลยนะครับ สำหรับแอปแรกนะครับเป็นแอป picsart นะครับเวลาเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วจะมีเครื่องหมายบวกตรงข้างล่างนี้นะครับกดบวกเข้าไปแล้วเลื่อนมาหาคำว่าตารางนะครับกดเข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกภาพในนี้ได้เลยนะครับถ้าสมมุติในภาพนี้ไม่มีนะครับเราสามารถกดตรงนี้นะครับแล้วไปหาอัลบั้มที่เพื่อนๆสร้างเอาไว้สมมุติผมเลือกเป็นอัลบั้มนี้ นะครับก็มีภาพที่เราเลือกเอาไว้แล้วเนาะจากนั้นเพื่อนๆก็กดแตะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และก็10 11 12นะครับสังเกตว่าด้านบนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเกินไปแล้วเนาะเราสามารถที่จะเลื่อนนะครับเลื่อนหาว่าเอ๊ะเราจะใช้รูปแบบลักษณะแบบไหนซึ่งส่วนที่เขาแนะนำมานะครับ11หรือ12รูปเนี่ยแบบนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดเพื่อนๆก็แตะเข้าไปเลยครับก็จะเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆกดเข้าร่วมนะครับในคลิปนี้ผมจะให้ทำแบบฟรีเพื่อนๆก็กดที่กากบาทไปได้เลยครับ ภาพของเราก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถแตะที่ภาพ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยนะ หรือว่าเราจะปรับย่อ ขยาย ดึงซ้ายดึงขวาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือต้องการอยากจะเปลี่ยน Layout เป็นแบบอื่นนะครับเพื่อนๆก็แตะพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งแล้วเลือกคำว่า Layout นะครับจะมี Layout ด้านล่างนะครับให้เลือกตามที่สามารถจะใส่ได้นะครับข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้ามีเครื่องหมายที่เป็นเหมือนกับมงกุฎอันนั้นเพื่อนๆจะต้องเข้าร่วมหรือว่าอาจจะต้องเสียตังค์นะครับเลือกอันที่ไม่มีมงกุฎนะครับจะได้ใช้แบบฟรีๆนั่นเองนะครับ ผมก็จะไปหา Layout ที่ผมต้องการสมมุติชอบเป็นแบบนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีภาพที่มันไม่ได้อยู่ในกรอบ มันจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ เราสามารถแตะแล้วกดที่เครื่องหมายลบ แตะแล้วก็กดที่เครื่องหมายลบ แตะแล้วก็ลบนะครับ นั่นก็หมายความว่า Layout นี้สามารถใส่ภาพได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ได้ 7 ภาพด้วยกันนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราไปเลือก Layout แบบอื่น เลื่อนไปขวาสุดนะครับ จะมี Layout หลากหลายรูปแบบนะครับ มีแบบนี้กดเข้าไป เหลือ 1 ภาพนะครับ สามารถใส่เพิ่มภาพก็กดที่ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกภาพอื่นได้เลยครับ เสร็จแล้วกดเพิ่ม ก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับให้ขอบมันเล็กลง เพื่อนๆแตะพื้นที่ว่าง1ครั้ง ไปที่คำว่า Layout นะครับ จากนั้นเพื่อนๆไปที่คำว่าขอบ สามารถเพิ่มหรือลดขอบตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรืออยากจะให้ขอบนอกสุดใหญ่หรือเล็ก ก็เลือกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของรัศมีจะทำให้ภาพดูมีความเป็นขอบมนๆขอบกลมๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ และถ้าสมมุติว่าอัตราที่แสดงมาเป็น1:1 เราอยากจะเปลี่ยนก็ไปกดคำว่าสัดส่วนนะครับ ก็จะมีสัดส่วนให้เพื่อนๆได้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะเลือกเป็น4:3 แต่เอ๊ะ มันกลายเป็น3:4 นะครับ เราก็แค่กดอีกครั้งหนึ่งป้าบก็ให้ ก็จะกลายเป็น4:3 เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เพื่อนๆสามารถที่จะปรับพื้นหลังตรงนี้ได้นะครับ อยากจะได้พื้นหลังแบบไหนก็กดเลือกได้เลยนะครับ มีแบบสี แบบรูปภาพ หรือแม้กระทั่งพื้นผิวนะครับ ในแอปนี้ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกใช้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็แตะที่พื้นที่ว่าง1ครั้งนะครับ ก็จะมีให้เพื่อนๆสามารถใส่ข้อความใส่สติกเกอร์ หรือเพิ่มรูปภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็แค่จะให้เพื่อนๆรวมภาพนั่นเองครับ เมื่อต้องการบันทึกภาพนะครับ ก็สามารถกดที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้ เพื่อทำการบันทึกลงเครื่องของเรานะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดไปได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูแอปที่2กันนะครับ แอปที่ 2 นี้มีชื่อว่า meitu นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นด้านหน้าสุดจะมีคำว่าต่อภาพอยู่ เพื่อนๆก็กดได้เลยครับ ก็จะมีภาพให้เพื่อนๆเลือกนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ที่อัลบั้มที่เราสร้างไว้เรากดกลับตรงนี้ แล้วเลื่อนหาอัลบั้มที่เพื่อนๆต้องการ หรือว่าเพื่อนๆสร้างเอาไว้แล้ว ผมยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นผมก็กดไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 กดอีกอันได้ไหม ไม่ได้นะครับ ด้านล่างเขาก็จะบอกว่ากรุณาเลือกรูปภาพหรือวิดีโอ 1-9 ชิ้นเท่านั้นเองครับ นั่นก็หมายความว่าแอป meitu สามารถบรรจุภาพสูงสุดได้ 9 ภาพด้วยกันนะครับ เมื่อโอเคแล้วกดเริ่มได้เลยครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ เปลี่ยนอัตราส่วนได้เลยนะครับ จะเอา 3:4 1:1 4:3 16:9 ก็มีให้เลือกนั่นเองครับ ผมอยากจะใช้เป็น 4:3 ก็เลือก 4:3 แล้วสามารถมากดเลือก Layout ได้นะครับ ว่าอยากจะให้รูปของเราอยู่ในลักษณะแบบไหนก็ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันมีขอบเพื่อนๆกดคำว่าไม่มีตรงนี้กดเข้าไป จะมีขอบขึ้นมา มีให้เลือกแบบไซส์บาง แบบปานกลาง แล้วก็แบบกว้างนะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ สามารถที่จะย้าย Layout ได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอานิ้วนะครับไปจิ้ม เลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนั้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เขาก็จะสามารถปรับได้ตาม Layout ที่มีให้ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆโอเคกับการรวมภาพนี้แล้ว เพื่อนๆก็กดคำว่าบันทึกได้เลยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแอป meitu นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอปที่ 3 นะครับว่ารวมภาพยังไงนะครับ เข้าไปที่แอป line camera นะครับ จากนั้นก็เลือกคำว่าภาพปะติดนะครับ จะมีลักษณะ Layout ให้เลือกแบบนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะใส่ภาพสักเท่าไหร่ครับ หรือว่าไม่รู้ว่าจะเลือก Layout แบบไหน เราก็แค่ไปกดเพิ่มภาพตรงนี้นะครับ ก็จะมีภาพให้เลือก แต่ว่าเราก็สามารถจะกดกลับนะครับ เพื่อไปหาอัลบั้มที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ก็ไปเลือกอัลบั้มที่เพื่อนๆสร้างเอาไว้นะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อได้แค่ 9 รูปนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าใช้ด้านล่างขวานะครับ รอแป๊บหนึ่งก็จะเข้ามาในแอปทันทีนะครับ 9 ภาพนี้เขาก็จะเด้งมาที่ Layout 9 ภาพนะครับ เพื่อนๆสามารถจะเลือก Layout ตรงนี้ได้นะครับ แล้วถามว่าเราจะเลือกสัดส่วนจากตรงไหน เราก็สามารถกดตรงนี้นะครับ กดเลือก เป็น 1:1 เป็น 4:3 นะครับ เป็น 3:4 มีแค่ 3:4 1:1 แล้วก็ 4:3 นั่นเองครับ มีให้เลือกประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะน้อยหน่อยเพื่อนๆก็กด Layout ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้สามารถที่จะกำหนดขอบได้นะครับ ว่าอยากจะให้ขอบเล็กหรือใหญ่ หรือขอบมนหรือขอบไม่มนก็ได้ จะใส่สีใส่อะไรก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสีเลือกไปแล้วมันไม่ถูกใจเพื่อนๆก็กดกลับที่สีขาวได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายกากบาทนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้อาจจะลดขอบลงมาหน่อยหรือไม่มีขอบก็ได้นะครับ ถ้าต้องการบันทึกภาพไปใช้งานก็แค่กดที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ เขาก็จะบันทึกภาพลงไปที่คลังภาพของเพื่อนๆกดเสร็จสิ้นได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับแอปที่ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆไปลองรวมภาพดูนั่นเองนะครับ ทั้ง 3 แอปพลิเคชันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจแอปไหนอยากจะให้ผมเน้นย้ำหรือว่าทำให้มันดูมีมากขึ้นกว่าเดิมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถือ และเทคนิคการใช้มือถืออย่างคุ้มค่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ